เปิดพื้นที่การสื่อสาร สีสันจากเนื้อหาที่หลากหลาย มุมมองความคิดสร้างสรรค์ เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลง รายการที่ร่วมมือกันในการผลิต C-Space พื้นที่สื่อพลเมือง
เรากำลังนั่งอยู่ในร้านอาหาร นี่คือร้านอาหารที่กำลังเดินทางอยู่บนถนน ด้านหลังห้องโดยสารแห่งนี้คือห้องครัว นี่คือธุรกิจอาหารที่เรียกว่าฟู้ดทรัค บางอย่างในฟู้ดทรัคคือความฝันของคนรุ่นใหม่ทั่วโลก สิ่งนี้ดึงดูดให้เราเข้ามานั่งอยู่ในรถบรรทุกอาหารคันนี้ กรุงเทพมีประวัติศาสตร์อันยาวนาน เกี่ยวกับการค้าขายอาหารแบบหาบเร่ และเมื่อเมืองคือโอกาสของภาคการเกษตรที่ล้มเหลว พวกเขาจึงจับชีวิตยัดใส่กระเป๋าเดินทาง มุ่งหน้าสู่ภาคอุตสาหกรรม แต่เมื่อเมืองไม่ได้ทำให้ทุกคนสมหวัง พวกเขาบางคนจึงเดินออกมาจากโรงงานแห่งความฝัน มองหาหนทาง สร้างโอกาสทางเศรษฐกิจให้กับตนเอง ณ ริมถนนข้างทาง สิ่งนี้ก็ดึงดูดให้เราเดินเข้าไปหาพวกเขาเช่นกัน และนี่คือเรื่องราวของผู้คนในอาหาร เรื่องราวของฟู้ดทรัค เรื่องราวของหาบเร่พเนจร เรื่องราวที่อยู่ทั้งบนและข้างถนน เรื่องราวในบ้านของเรา
อะไรที่มันเคลื่อนที่มันก็เป็น challenge หนึ่งที่แบบเราต้องทำในที่ที่จำกัดแล้วก็ทำเมนูหลายๆเมนูให้ได้ในในรถในพื้นที่ที่ต้องถูกจัดสรรอย่างเป็นระบบเนี่ยผมว่าเป็น challenge หนึ่งถ้าถ้าสมมติทำในครัวอย่างเงี้ยหยิบจับอะไรมันง่ายกว่าแต่ว่าสมมติอย่างยกตัวอย่างรถขายส้มตำอย่างเงี้ยเขาต้องเขาต้องเตรียมแล้วก็ต้องใส่ให้เป็นบล็อกบล็อก
มันเหมือนเหมือนเหมือนเป็นร้านอาหารร้านอาหารร้านอาหารหนึ่งอะมีการจัดสรรอย่างดีฉันจะต้องคนเดียวนะคอยปิ้งไก่คอยคอยสับส้มตำลูกค้ามาสั่งจะต้องต้องจัดการมันก็ถือว่าเป็นการเหมือนแบบถึงแม้คนพวกนี้อาจจะแบบไม่ได้เรียนด้านอาหารมาโดยตรงแต่มันเป็นเหมือนการการจัดระบบจะพูดว่าอย่างนั้นก็ถือว่าเป็นฟู้ดทรัคอย่างหนึ่งได้อะครับอืม
หนึ่งอ่าฮะ เขาเขาถ้ายิ่งเขาทำคนเดียวหรือเขาอาจจะมีคนที่ช่วยทำคนสองคนเนี่ยก็ถือว่ามัน
เก่งถือว่าเก่งมาก
มันถือว่าเก่งอ่ะมันเนาะเพราะขั้นตอนมันก็ถือว่าเยอะสับมะม่วงมะละกออะไรอย่างเงี้ยครับเตรียมต้องล้างต้องอะไร
ตื่นตีสี่เริ่มแรกเลย ไปจ่ายตลาด ทั้งหมด มารวมเฮ็ดเที่ยเดียวตอนเช้า เฮ็ดแล้วก็เจ็ดโมงเช้าเป๊ะพอดี ผักกวางตุ้งผักบุ้งถั่วงอกเส้นก๋วยเตี๋ยวเครื่องปรุง ลูกชิ้น หัวไชเท้าเนาะพริกป่น ถั่วกระเทียม ว่านั้นเออถั่วป่น กระเทียมเจียว เกี๊ยวทอด แม่นหมดน้ำตาล น้ำซุปนี่ล่ะเราซื้อมาเฮ็ดปรุงเอา ตั้งหม้อน้ำตั้งหยังเรียบร้อยทุกอย่าง เร็วที่สุดก็สองโมงเที่ยวไปฮอดเกือบสามโมง ออกจากนี้ไปไปจอดนั้น ใช้เวลา บ่เกินสองชั่วโมงจอดหม้องนี้ แล้วเข้าหมู่บ้านไปอีก เต็มที่ให้ชั่วโมงหนึ่ง ไปจอด หนึ่งในสองชั่วโมง
ปัญหาปัญหาในในกรุงเทพเราก็คือการจอดรถ ซึ่งลำบากมาก จอดไม่ได้แน่นอน คือไปจอดเสร็จก็จะเจอเจ้าหน้าที่ตำรวจ จะไปจอดที่นี่ก็จะมีคนในพื้นที่นั้นก็จะห้ามจอด บางทีก็ไปจอดแล้วก็แบบไม่ก็จอดได้ แต่มันเป็นพื้นที่ที่ไม่ไม่มีประชาชนอะไม่มีคนไง มันถึงจอดได้จอดได้ แต่ถ้าที่ไหนแบบมีคนเยอะอะนั่นแหละ มันกลายเป็นพื้นที่ ทองอะ
สมมติว่าอยู่บนถนนเส้นเส้นหลักเส้นเมนของสมมติไปอยู่บนถนนพระรามสี่อย่างเงี้ย ปัญหาที่เจอคือบางครั้งถนนมันมันแพ็คมากมันก็ไม่เอื้ออำนวยหมายว่ารถติดมากเนี่ยมันไม่เอื้ออำนวยที่จะเราเราจอดได้มันทำให้เวลาที่เราวางไว้เนี่ยมันก็ต้องเลื่อนออกไปผมก็เลยแก้ปัญหาตรงนี้ว่าตรงจุดนั้นก็คือยังยังจะไม่ไปจอด จะเน้นการไปออกตามอีเวนต์มากกว่า ณตอนนี้หลายๆอีเวนต์บางอีเวนต์ก็จะเป็น ที่ที่เกิดขึ้นมาในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมามันจะเป็นลักษณะแบบ เฉพาะแต่ มีเฉพาะแต่ food truck ซึ่งเขาก็ตรงนี้มันถือเป็นเป็นข้อดีนะครับทำให้ให้คนที่ทำ ธุรกิจได้เนี่ยสามารถมีพื้นที่ support ตรงจุดนี้นะฮะ
มันดึงดูดคนให้ให้งานนั้นๆเหมือนกันนะเพราะว่าฐานลูกค้าของ food truck แต่ละเจ้าเนี่ยเขาจะมีลูกค้าของเขา ดังนั้นเมื่อไหร่ที่เรารวมตัวกันเนี่ย ลูกค้าต่างๆก็จะเข้ามาครับ เออเข้ามาที่งานดังนั้นมันก็เป็นการดึงดูดทั้งให้เขาด้วยแล้วก็มันเหมือนเป็นเกมที่น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเราก็ดึงคนมาให้เขาในเดินในงานเขาแล้วก็
อืม
เราก็มีโอกาสที่จะได้ขายของออกไปด้วยอย่างเงี้ยครับ เปิดตลาดกับลูกค้าใหม่ๆอย่างเงี้ยแต่ส่วนถ้าถ้าเป็นในแมนฮัตตันอย่างเงี้ย ค่าเช่าอ่ะคุณสู้บนในตึกไม่ได้อยู่แล้ว อ่าฮะยิ่งบนเกาะแมนฮัตตันด้วยการที่จะมีหน้าร้านที่คน walk in เข้ามาได้เลยเนี่ยเป็นไปได้ยากดังนั้นมันก็เลยเกิด food truck ถ้ามองไปถึงเรื่องของการจอดอย่างเงี้ยเขาก็ได้รับสิทธิพิเศษจากบนเกาะแมนฮัตตันแต่เขาต้องทำเขาต้องมีเหมือนข้อมูลที่
มีเอกสารมีลายเส้น
เออมีเอกสารว่าเป็นไม่ใช่แบบเหมือนว่าเราที่ใครอยากจะ
อยากจะทำก็ทำอืม
อยากจอดก็จอดเงี้ยคือนี่คือความแตกต่าง
เทศกิจเขาก็ไม่ว่าอะไรหรอก ค้าเอาหยิบให้เขาแล้วไปนะรถมันติดแล้วครับไม่เป็นไรเทศกิจก็ไม่เคยว่าเพราะว่า ผมไม่เคยจอดนานนะเทศกิจเขาจะรู้ผมทุกคนอ่ะเจ้านี้เขาไปเรื่อยหรอก ผมจะไม่จอดนานไงจอดแต่เขามาว่าพ่อค้าจอดนานไม่ได้นะครับคนซื้อคุณต้องขายใช่ไหมถ้าผมขายของไงผมก็ วิ่งไปเปิดเพลงไปวิ่งไปวิ่งผมก็ตักขนมเต็มเลย สี่สิบห้าสิบกล่องคนซื้อค้าสี่กล่องก็จอดลงมาซื้อเที่ยงมันก็ไม่ดับ ไปเลี้ยวมันก็เปิดอย่างนั้นนะเพราะเราเป็นรถอย่างนี้ เราจะไปจอดขายอยู่ได้รถมันติดเราซาเล้งก็คันใหญ่นะ ผมก็ตื่นตีถ้าเข้านมเยอะก็ตีสอง ถ้านั้นก็ตีสองครึ่งแหละตื่นกันแล้วถึงเวลามันไม่ทำก็ตื่นคืนไม่ทำขนมตื่นมาก็ตีสองแล้วมันถึงเวลาตื่นมันต้องตั้งนาฬิกา ก็ลุกเหมือน นอกเราไม่ขายเราก็นอนต่อถ้าถ้า เราทำขนมเราต้องลุกทำเสร็จก็ใส่ถุงใส่หม้อใส่เสร็จเรียบร้อยหมดก็ เขามาเอาขนมก็ตีห้าครึ่งมันก็เสร็จตีห้าครึ่งกรอกกล่องให้เขาเรียบร้อยเสร็จ เดี๋ยวก็เตรียมมาอาบน้ำอาบน้ำมากินข้าว หกโมงออกเลยหกโมงกว่าๆเนี่ยหกโมงประมาณหกโมง สิบห้าทียี่สิบนาทีนะหกโมงครึ่งก็ออก ว่าออกเช้าเราก็ได้ขายเช้าขนมก็หมดไว วิ่งเที่ยงอ่ะถ้าอากาศครึ้มฝนอย่างนี้ครึ้มอย่างนี้มันจะขายดีสุดเลย ว่าหม้อเราเปิดมา หม้อขนมเราเปิดมามันมีควันขึ้นเนี่ยมันร้อนอยู่แล้วเปิดมาโอ้ยังร้อนคนเดินไกลไปมันหอมเพราะมันใส่ใบเตยไง ปั่นน้ำใบเตยใส่มันจะหอมคนเดินผ่านโอ้หอมจังเขากลับมาซื้อไง ผมไปจอดนี่ถ้ามีคนซื้อก็ไปเลยผมเป็นคนใจร้อน เออจอดนานคืออยู่นี่กระทรวงตอนเช้า สองโมงกว่าถ้าไม่มีคนซื้อไม่ไม่ขายดีธรรมดาไปมันจะขายดีนะถ้ามีคนซื้อผมไม่จอดปั๊บมีคนซื้อผม ประมาณ ยี่สิบนาทีไม่มีคนซื้อผมไปเลย เพราะว่าผมว่าผมขายดีนะเพราะว่ามันไม่มีคนขายไง เขตนี้ไม่มีคนขายแบบผม มีอยู่แต่เขาหาเป็นหม้อลงเนียมไง มันก็นั่งหม้อเนียมมันก็ดูก็ต่างผมใส่กล่องอะมองดูน่ากินเป็นหม้ออยู่บนรถ ผมก็มีร่มของเขาไม่มีร่มของผมผมมีร่มมีแดดมีฝนผมก็มีร่มกั้ง แล้วหนึ่งเขาเขาว่าผมแต่งตัวสะอาดสะอ้านดีเขาน่ากินนี่ตัวนี้แหละเราจะขายได้ตัวนี้แหละ ตอนก่อนลูกเรียนอยู่ผมยังไม่ใส่ใส่มันไม่ไหวมันเดิน รถเข็นไงเดินขายมันไม่ไหว พอซื้อรถไอ้เนี่ย รถซาเล้งผมเลยใส่แล้วว่าเสื้อสูทตัดมาอีกตัวนึงใส่เออดีว่ะโคตรขายดีเริ่มตัดเลยตัดตัดตัดจนทุกวันนี้เสื้อสูทผม สิบห้าชุดเลย สิบห้าชุดเลย
ผมว่ามันเป็นการบอกเล่าเรื่องราวนะที่เขาสนใจเหมือนว่าแบรนด์หลายๆแบรนด์เข้ามาในเมืองไทยทำไมมันเกิดปรากฏการณ์ปรากฏการณ์เหมือนไก่ทอด มันมันเหมือนแบบ
ไก่ทอดอันดีอะ
การแชร์ของของกลุ่มคนของดาราของ ของคนมีชื่อเสียงเนี่ยมันมีอิทธิพลต่อต่อต่อวัยรุ่นต่อต่อคนในสังคมมาก
แต่ถามจริงๆว่าเราอยากอยากได้อะไรที่มันเหมือนถ้าพูดไปก็เหมือนฉาบฉวยไหมอย่างนั้นเราไม่ได้อยาก
เราไม่อยากได้
เราอยากได้ลูกค้าที่ อยู่กับเราไปเรื่อยๆคุยกับเรา
ระยะยาว
มองเห็นเราเติบโตแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับอยากให้เราเหมือนเราเป็นเสื้อยืดกางเกงยีนอะที่ที่ก็ยังอยู่ได้ต่อไปอย่างเงี้ยครับ
อืม
เออเราไม่อยาก เพราะว่ามันคล้ายก็เป็น priority คือเป็นเหมือน ทางที่เราเลือกแล้วว่าเราจะเดินมาเราไม่ได้ทำเพื่อเทรนด์มีเงินก็ทำอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ใช่
ผมไม่เอาแห้งผมจะเอาน้ำลื่นๆคอหน่อย เข้ากล้องนะ
มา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 
เฮ้ยไม่หล่อว่ะวันนี้แต่งชุดนี้ไม่หล่อเว้ย
เออ
ตัวจริงมันหล่อนะ
ไม่เป็นไร
นี่ดูตัวจริงก็ก่อนนี่นี่ตัวจริง นี่ นี่นี่ดูตัวจริงก่อนนี่นี่ นี่ไปทำกำแพงแสน บางเลนนู่น
อ๋อ รับเหมาไปเรื่อยแหละครับ
ไปทั่วครับ ไอ้นี่นี่ร้านกระจกก็อยู่หน้าปากซอยนี่หาไปทั่วบ้านมอมมงมอมโสมพัทยาองค์บานเล็กๆก่อนสร้างโครงการศรีนครหนึ่งสองนี่ไง
ครับ
หมู่บ้านอมรินทร์พุทธชาติ
อืม
นี่เพิ่งเสร็จจากส่งเตามาก็มาลงนี่
อืม อืม
เดี๋ยวอมรินทร์อีกหลังนึงเนาะ
อืม
โรงพยาบาลหมา
พวกขับรถวินพวก ซาเล้งซื้อของเก่า พวกล้างรถคาแคร์ คนในบ้านในในหมู่บ้าน พวกต่อเติมก่อสร้าง มีทุกกลุ่มละ แต่ถ้าลูกค้าบ่มาเราก็ไปแล้ว เดินหน้า <laughs> อยู่กับที่ ถ้ารอลูกค้าก็เสียเวลาลูกค้าว่างั้นไปเลยนะพูดละ มือหยุดบ่มีวันมือก็หยุดแล้ว
ส่วนใหญ่เจ้าหยุดบ่
หยุด เดือนหนึ่งบ่เกินสามเที่ย เท่านั้นล่ะ เต็มที่บ่เกินสามมื้อ <laughs> นอกจากมีธุระเออกลับบ้านไปพุ่นละเออนั่นนะ
เรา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 คิดว่ามันมันพอดีแล้วกับการที่สามวันต่ออาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยมัน เราไม่อยากทำงานแน่นไปอ่ะเราเคยทำงานที่แบบหกหกวันเช้า เช้าจดเย็นต่อต่อหนึ่งอาทิตย์มัน
แต่ช่วงแต่ถ้าช่วงที่มันมีงานติดติดกันก็ก็ยาวเหมือนกัน
เหนื่อยมาก มันก็ยาวอ่ะมันก็
ฮะ
จน มะเหมือนเหมือนงานฟรีแลนซ์อะที่บางคนเขาบอกว่า
ใช่
งานโอ้ยก็สบายอิสระแต่จริงๆไม่ใช่กลับกลายเป็นเกือบทำเกือบทุกวันเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันก็มีรายละเอียดปลีกย่อยบางครั้งเราก็ต้องทำเองทุกอย่าง
ที่เราที่เรา ที่เราเลือกให้เป็นเหลือแค่สามสี่วันเพราะว่า มัน มันพอดีที่เราจะได้คิดได้พักผ่อนด้วยเพราะว่าณเวลาขายมันก็เหนื่อยจริงๆเพราะมันงานขายอะครับมันมัน งานอาหารก็ ก็รู้กันว่ามันเป็นอะไรที่ที่
ขั้นตอนเยอะฮะ
ใช้ขั้นตอนเยอะเหนื่อยพอสมควร พ่อแม่เขาจะคิดว่า นิ่งๆแต่ได้ยาวไปอะไรเงี้ย เราเราก็ เราก็เห็นนะว่ามันเป็นจริงว่าการที่เหมือน แม่ผมสอนว่าอาชีพ เช้าชาม
เช้าชามเย็นชาม
เย็นชามเนี่ยอย่างแม่ผมเป็นข้าราชการใช่ไหมครับ มันไม่ได้เติบโตตอนนี้หรอกแต่มันจะไปเบ่งบานตอนตอน
อืม
ตอนสุดท้ายของของช่วงการทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมันก็สวยงามจริงๆอย่างที่ผมเห็นแต่ตอนเนี้ยคือด้วยความว่า เราเราก็อยากมีอิสระที่ทางที่เราอยากทำเราเรียนมาทางด้านนี้ แล้วก็ ถ้าเทียบกับที่บอกว่า X Gen X อะไรอย่างเงี้ย คือ เรายังบอกไม่ได้ว่ามันมันจะยาวไปได้ถึงไหนแค่นั้นเองอะครับคือยังไม่รู้ว่าธุรกิจเนี้จะยาวไปได้ถึงไหน ถึงเราต้องเกษียณเลยหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ
วางแผนเกษียณตอนอายุสักเท่าไหร่อะครับ
<laughs> ก็
แน่นอนว่าอยากเร็วๆ <laughs> แต่แต่ ตอนนี้ตอบไม่ได้ครับแต่ถ้าอยากเนี่ยอยากสัก สี่สิบเพราะว่าในการทำงานพวกเนี้ยมันมันเป็นงานที่ใช้แรงพอสมควรอ่ะผมไม่รู้ว่า เราอาจจะ เกเกษียณโดยที่ไม่ทำเลยก็อาจจะไม่ใช่อาจจะเป็นการ
ก็เสียในรูปแบบของเหมือนแบบเราถอยออกมาเหมือน
ถอยออกมาแต่ให้ระบบมันรันไปได้ด้วยด้วย ฟันเฟืองตัวใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นคนจังหวัดยโสธร บ้านอยู่ ตำบลหัวเมืองอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธร ยโสธร ก็ดีบ่มีมีฝนดี น้ำบ่แล้ง ไปหาเฮ็ดงานไปทั่วทีปทั่วแดน ไปจันทบุรีก็มีไปทั่ว <laughs> รอบสุดท้ายก็มากรุงเทพนี่เดี๋ยวปักหลักเข้าซุมื้อ เริ่มต้น อ้ายเพิ่นขายของก่อนแล้วล่ะ เด้อก็อยากไปเฮ็ดเพิ่นล่ะบ่ได้มาเฮ็ดดอกมาเข้า เป็นหนุ่มโรงงาน ว่าไงหนุ่มโรงงาน เฮ็ดได้พักหนึ่งบ่มีหยังเกิดขึ้น อยากค้าขายแล้วก็ ออกมาย่างนำก้นเหมือนกันโรงงานกรอบรูป หน้าที่ตัดอันนั้นตัดอิหยังอันขาขาค้ำไหม กรอบรูปไหม เออขาค้ำมันก็บ่มีหยังดีขึ้น ก็เลย จะขออันขายก๋วยเตี๋ยวไว้ เราก็เลยว่า มาไปพาไปย่างแล้วว่า ย่างเป็นเดือนหมดละ เริ่มแรกเคาะไม้เป็นบ่แล้ววะเอาเคาะซะก่อนว่า ถือไปเคาะไว้นำ <laughs> ย่างไปนำ <laughs> ย่างไปนำก้นซาเล้งเคาะไม้ล้างถ้วยเก็บถ้วยซ้ำเนาะ ไปตามจุด ไปนำเพิ่นเป็นเดือนกว่าพุ่นละมันก็เลยปล่อยไป ขายแหน่เขินไปนำอายไปนำเอ้ยจั่งใดน้อ <laughs> มันบ่ธรรมดาเดะทั้ง ทั้งเขินทั้งอายทั้งหยังเอ้าเฮ็ดจั่งใดน้อบัด จั่งใดก็ได้เฮ็ดแล้วเฮ็ดไปเฮ็ดมาเออมันก็ ดีม่วนมัน ม่วนก็เลยขายต่อเลย
แรกๆเขินอยู่ติครับ
เขินนี่นี่อายพร้อม <laughs> โมโหคือกัน
เขินอิหยังครับ
<laughs> ช่วงนี้เริ่มสิมาตั้งตัวได้บัดนี้ ช่วงอายุสามสิบขึ้นหาอาชีพใส่เจ้าของ สิเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียแนวใดน้อ หาอาชีพใส่ได้บัด ก็ไอ้นี่แหละ มีมอเตอร์ไซค์สามคันลูกผู้เดียวเท่านั้นละ เรือนก็เฮ็ดแล้วเรียบร้อยอยู่บ้าน ซื้อที่เขาล็อกหนึ่งปลูกบ้านปลูกเรือนปลูกเล้าอยู่หมดครบ ก็เฮ็ดไว้เวลาไปก็ไป พัก ไปนอนแล้วมันสบายใจตอนนอนบ้านเจ้าของ <laughs> ตีลังกานอนอยู่ก็ได้ <laughs> อันนี้เรื่องจริงเด้ <laughs> บ้านบ่ ใช้เวลาหลายปีอยู่แต่ว่าก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็สมบูรณ์แล้วล่ะ ก็เหลือตีฝ้าแหน่เท่านั้นล่ะ จบ มันเป็นไปบ่ได้ ว่าตามความจริง นอกจากสิไปบ่เป็นเนาะ คนทำงาน เคยมีแนวใดก็ต้อง <laughs> ต้องสู้จนได้พู้นแหล้ว
คือว่าเป็น
นอกจากสิไปบ่เป็น
คือว่าเป็นไปบ่ได้ครับ คือว่าจั่งซั้น
มันเป็นไปบ่ได้เพราะว่ามันไปอยู่บ้านก็ สิไปเฮ็ดหยังล่ะ <laughs> เฮ็ดแต่นาก็บ่พอกินเด้
ผมมีความสุขขึ้น ผมได้ใช้ใช้ชีวิตผม มากขึ้นนะ จากที่เมื่อก่อนผมผมผมทำงานทำงานประจำอะผมก็คิดไงว่าเฮ้ยในห้าวันหกวันเนี้ย ผมไม่ไม่มีอ่าความเป็นตัวเองเลย คือ คือผมเคยคิดเล่นๆไงว่า ทำไมทุกคนจะต้องตื่นมาแล้วมานั่งอยู่บนถนน มานั่ง มองไฟแดง ว่าเมื่อไหร่รถรถไฟเขียวว่า วันหนึ่งชั่วโมงสองสองชั่วโมงอย่างเงี้ย ช่วงพักเที่ยง เราไปกินข้าวก็อ้าวคนก็จะแห่ไปกินกันก็ต้องรอ เลิกงานก็อ่ะ ก็เหมือนก็เหมือนเดิมก็คือต้องมานั่งรถติดกันคือทุกคือทุกคนใช้ใช้ชีวิตแบบ เหมือนกันหมดงานมันเลยแบบชนกันหมด กว่ากลับถึงบ้านก็ค่ำๆอะไรเงี้ย ก็มีเวลาส่วนตัวแค่นั้น เพราะว่าพอผมทำตรงนี้เสร็จ มันเหมือนเรา control ตัวเองไงครับ เราควบคุมตัวเองแล้วก็เรามีเวลาให้ให้ตัวเองมากขึ้น แน่นอนว่ารายได้น้อยลง ชัวร์ น้อยลงเยอะมาก แต่มันเหมือนกับ ผมซื้อชีวิตผมอะ
เอาในโทรทัศน์เขาว่าถ้าใครออกโทรทัศน์ มันจะแก่ขึ้นไปสามปีห้าปีเขาว่าอย่างนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาออกโทรทัศน์เขาว่างั้น <laughs> พอดูจริงมันจะไม่แก่แบบนั้นออกโทรทัศน์โทรทัศน์มันแต่นั่นนะ นั่น เอฟ เอ็ม เขายังมาถ่ายผมเลย ออกรายการคนเปิดวิทยุเอ้ยเขาขับรถไปโหพี่ออกถึง เอฟ เอ็ม เขาไปสัมภาษณ์ผมด้วยเขารัดไง หญิงสาวสองคนสัมภาษณ์แล้วผมกลับมาบ้านแฟนมันเปิดไอ้โทรทัศน์เปิดไอ้วิทยุโทรทัศน์ ก็ เฮ้ย เดี๋ยวไปออกเขาไอ้เอฟเอ็มย่ำอะไร <laughs> มันชินคนถ่ายรูปผมไงผมถ่ายเขาถ่ายรูปผมทุกวันผมก็เลยเขาพ่อค้าไม่อายมันไงอ่ะ พ่อค้าเขาถ่ายรูปหน่อยได้ไหมถ่ายที่แล้วผมออกบ้านมาผมถ่ายเลยแหละคนไม่คนถ่ายคนก็ก็ไม่กล้าถ่ายผมก็ยืนถ่ายไกล เขายิ้มยิ้มเออถ่ายแล้วเรื่องถ่ายรูปแบบใส่ ผมไปออกโทรทัศน์ผมยิ่งอายไฟเขาส่องหน้าผมโอ้ย บ้านผมอยู่ร้อยเอ็ดครับผมเป็นแฟนอยู่อำเภอสมาร์ทบ้านเกิดอยู่อำเภอเมืองค่ายทหารพลหก แต่เป็นแฟนผมอยู่เออสมาร์ท เกิดมามันต้องสู้แล้วเรามันไม่ร่ำรวยเหมือนคนอื่นเขาไง สู้พออยู่พอกินแล้วก็นั่นแล้ว ชีวิตคนเรามันไปชีวิตเราเออถ้าเรา หาเงินไว้ก้อนหนึ่ง อยู่บ้านนอกจะสบายคนแก่ ถ้าเราหาได้เราเราหาได้เรารีบหาไว้ ผมกลับไปทำบ้านบ้านนอกผมก็ทำเสร็จแล้วไม่รู้จะทำอะไรหลังคา เลยล้อมรั้วบ้านทำหน้าบ้านไปที่แล้ว ทำมันก็อยู่กรุงเทพเลยโทรไปให้เขาทำโทรสั่งของโอนเงินไปที่ร้านส่งของในอำเภอ ที่ดินนั้นมันสามไร่แบ่งครึ่งกับน้องคนละไร่ครึ่งไง ผมต้องล้อมให้หมดทั้งที่ผม ลงดินไว้สองร้อยรถก็ถมมาแต่ว่าให้แม่ยายเขา แม่ของแฟนผมนอนกับหลานนอนเฝ้าบ้านของผมเพราะว่าสร้างไว้แล้วไม่อยู่กลัว มีอะไรมาอยู่แทนถ้าอยู่บ้านผมไปผมจะไม่ทำนาผมไม่ทำอะไรอีกเพราะ ลูกจะส่งให้กินไม่ส่งให้กินผมอยู่บ้านผมก็ขายได้แต่มันไม่ได้เยอะมัน ได้วันสี่ห้าร้อยก็พอ กับข้าวเราก็หากินได้บ้านนอกนะ ปลูกผักปลูกหญ้าเราก็ปลูกได้ซื้ออะไรก็แค่ของกินนะ สองคนอ่ะไม่นั่นหรอกเพราะว่าหลานมันก็ถึงปานแล้วมันก็โต ยังไม่แน่นอนชีวิตของคนเรา สู้ไปจนมันเออไปไหวแล้วกำลังสู้ไม่ไหว กลับไปอยู่บ้านดีกว่า ที่ไร่ที่นาก็ให้คนทำหมดเลยผม ไม่ทำนาสิบกว่าปีแล้ว ก่อนโอ้ทำไร่ทำนาขายข้าวปีนึงหมื่นนึงยังไม่ได้ขาดทุน ซื้อกินสอบหนึ่งพันห้ากินสามเดือนยังไม่หมดเลย <laughs> ไม่ทำให้เหนื่อย